การกระทำอันใดโดยประมาทขาดสติแล้ว ย่อมเป็นเหตุให้เกิดผลร้ายในภายหลัง เช่น การเข้าสู่สมาธิย่อมมีการตกภวังค์เป็นต้น การตกภวังค์นี้เราได้เคยอธิบายมาครั้งหนึ่งแล้วว่า เปรียบประดุจดวงจิตที่ลอยจมดิ่งลงไปกระทบพื้นน้ำข้างใต้ เมื่อจิตกระทบน้ำเมื่อใดก็จะเกิดอาการแห่งความรู้สึกทันที อาการแห่งความรู้สึกนั้นจะปรากฏทางกาย ประดุจคนโงกหรือคนสะดุ้งดังนี้เป็นต้น ถ้าหากว่าจิตประกอบด้วยสติแล้ว การตกภวังค์นั้นก็จะไม่เกิดโทษอันใด เพราะการตกภวังค์ในขณะที่จิตมีสติอยู่นั้น ย่อมสามารถจะบังคับจิตให้ดิ่งลงสู่ภวังค์นั้นได้ เปรียบประดุจคนที่กระโดดจากที่สูง เมื่อร่างกายกระทบน้ำแล้ว ก็จะเกิดความรู้สึกหลายประการเช่น ความเย็นของน้ำ เช่น อาการกระทบที่เกิดจากแรงกระทบดังนี้เป็นต้น บางทีจะเกิดความเจ็บปวด เกิดความรู้สึกอื่นอีกอย่างร่างขึ้นในทางร่างกาย ถ้าหากว่าไม่ได้เตรียมตัวไว้ก่อนแล้ว การตกใจก็จะเกิดขึ้น อาจจะถึงกับเอาศีรษะไปชนพื้นห้องน้ำคอหักตายก็ได้ ดังนี้ เมื่อเจ้ามีสติควบคุมจิตอยู่ ครั้งกระโดดน้ำลงไป เมื่อกระทบพื้นน้ำและจมลงสู่พื้นน้ำแล้ว เจ้าก็อาจจะงอตัวกลับขึ้นมาได้โดยเร็ว ก็เปรียบประดุจกับที่เจ้าทำจิตเข้าสู่สมาธิแล้วจิตตกภวังค์นั้น ถ้าจิตของเจ้ามีสติควบคุมอยู่แล้ว การตกภวังค์ก็ย่อมจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งใหญ่ คือไม่ทำให้เจ้ากระทบซึ่งความเสียหาย อาจจะทำให้จิตดิ่งลงสู่สมาธิอันแนบแน่นได้ด้วย คนที่ทำสมาธิโดยขาดสตินั้น โดยมากเมื่อถึงขั้นจิตตกภวังค์แล้ว ธรรมเป็นเหตุให้จิตตก หมายความว่ากำลังแห่งจิตตกแล้ว ความหวาดกลัวก็เกิดขึ้น ในที่สุดก็อาจจะถึงกับเสียสติไปได้ ซึ่งเป็นการผิดจากการที่ปฏิบัติถูกต้องจากการที่เราได้เคยชักนำและชี้แจงมาให้แก่เจ้าแล้ว ใครมีอะไรอีก อย่าไปสนใจในวาจาที่ไม่เป็นมงคลของบุคคลอื่นเลย จะเสียพิมเสน คนฉลาดจะกล่าวแต่วาจาที่ไม่ให้ผู้อื่นเดือดร้อนเท่านั้น ผู้เป็นนายเมื่อจะเดินทางย่อมต้องเตรียมเสบียงช้ากว่าบริวาร คติพจน์ของสมเด็จพระพุฒาจารย์โตพรหมรังสี หลักการบรรลุผลในทางธรรม หนึ่ง ต้องเป็นผู้มีความเพียรในทางธรรมโดยแน่นอน สอง ต้องมีสติรอบคอบไม่ประมาท สาม มีความตั้งใจดีอยู่เสมอ ไม่คิดลามกสกปรก ในหนึ่งนั้นหมายถึงว่า ต้องเป็นผู้มีใจมั่นในการปฏิบัติให้แน่วแน่มั่นคง ให้สม่ำเสมอ ในวันหนึ่งกับคืนหนึ่ง จะปฏิบัติในตอนใดได้ทั้งสิ้น ไม่จำต้องยึดถือว่าต้องทำเมื่อนั้นเมื่อนี้ เพราะถ้าหากเกิดความไม่สะดวกขึ้นในเวลาที่ตั้งจิตไว้แล้ว ย่อมเป็นเหตุให้ต้องเสียสัจจะไปโดยเปล่าประโยชน์ เมื่อเป็นเช่นนี้ จิตของเจ้าพึงตั้งใจไว้ว่า วันหนึ่งกับคืนหนึ่ง เจ้าจะต้องปฏิบัติทางจิตให้ได้อย่างน้อยสักหนึ่งครั้ง แล้วผลจะเกิดแก่เจ้า ถาม เมื่อเวลานั่งสมาธินั้น มักจะนั่งอยู่ได้ไม่นาน มีอาการง่วงเหงาหาวนอนเกิดขึ้นเสมอ ตอบ สมาธิจะเกิดโดยวลี หรือวลีชำนาญในการเข้า การออก การนึก การรักษา แต่ก็ยังไม่ถึงขั้น โหสิกรรมค่ะ สมาธิจะเกิดโดยวสี หรือวสีชำนาญในการเข้า การออก การนึก การรักษา แต่ก็ยังไม่ถึงขั้น วสีกำลังเผชิญกับขันธมาร มีอาการง่วงโดยปกติ หรือไม่อย่างนั้นก็เวทนาปรากฏ จะแก้ให้หาย ต้องแก้เองโดยวิธีคุยกับมันก่อน ฉันพยายามทะนุถนอมเจ้ามาแต่เล็กแต่น้อย จะทำความดีสักหน่อย ช่วยบ้างไม่ได้รึ อาการง่วงที่แท้เกิดจากการเบื่อหน่าย ในสมัยพุทธกาลสมัยหนึ่ง องค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า เสด็จไปสอนพระโมคคัลลานะ เรื่องทำสมาธิหลับว่า ดูก่อนโมคคัลลานะ ตถาคตจะบอกวิธีแก้ง่วงให้ ระยะแรกที่จะง่วง ให้นึกถึงธรรมที่เรียนแล้ว ทำใจให้สว่างก็จะหาย ถ้ายังไม่หาย ให้เอาน้ำลูบหน้า ถ้ายังไม่หาย ก็ย่อนหูทั้งสองข้าง ถ้ายังไม่หาย ให้ออกเดินจงกรม ถ้ายังไม่หายอีก ก็ให้นอนโดยทำใจว่าจะตื่นขึ้นประกอบความเพียรอีก โดยนอนเป็นสีหไสยาสน์ และในสมัยหนึ่ง ท่านโสณโกริวิสะ ทำสมาธิเดินจงกรมจนเท้าแตกระบม ก็ยังไม่บรรลุมรรคผล จึงไปทูลลาพระพุทธเจ้าขอลาสึกไปตามกรรม องค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า พยากรณ์ว่า ดูก่อนโสนะ เธอแต่ก่อนเป็นนายดนตรี การย่อมรู้ชัดว่าสายพิณ ถ้าขึงให้ตึงก็ขาดง่าย ถ้าขึงหย่อนก็ดังไม่ไพเราะ ถ้าขึงให้พอดีก็จะดังชัด ข้อนี้ฉันใด สมณภิกษุในธรรมวินัยนี้ ถ้าปฏิบัติเป็นกามสุขัลลิกานุโยค เอนเอียงไปในทางย่อหย่อน ก็เหนื่อยเปล่า ถ้าประพฤติเป็นอัตตกิลมถานุโยค ก็ทรมานตนให้ลำบากเปล่า ไม่เกิดประโยชน์ ทางสายกลางคือมัชฌิมาปฏิปทา อันตถาคตวางไว้ประเสริฐกว่า ต่อมาไม่นาน ท่านโสณะก็ประพฤติการนั้นสำเร็จเป็นพระอริยบุคคลนี้เป็นอุทาหรณ์ ถ้าทำด้วยความตั้งใจว่าจะได้เป็นดังนั้น อย่าเป็นดังนี้ นั่นไม่ใช่วิสัย